ก็สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมา อะไร จะมาบอกนะครับวิธีการโอนเงินเข้า bx นะครับ คือบัญชี Bitcoin ของเรานั่นเอง เพื่อที่จะทำการโอน พี เอช ให้สมาชิกนะครับใน เอ็ม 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 Global นะฮะ โอเคนะครับ เรามาเริ่มกันเลย นะครับ ก็ครั้งแรกนะครับให้เรามาที่เว็บ bx นะครับ bx ดอท คอม เนี่ย แล้วก็ล็อกอินเข้าไปนะครับ ตอนนี้ผมล็อกอินได้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เราก็ถ้าให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ก็ กดที่เนี่ยตรงชาติไทยนะครับ เป็นเวอร์ชันไทยไปเลย มันก็อ่านง่ายมาก ใจหมดเลย โอเค หลังจากนั้นนะครับ
อัดวิดีโออยู่นะ อ่ะใช้ได้ไหม
หลังจากนั้นนะครับ ถ้าเราต้องการที่จะโอนเงินเข้า bx นะครับ ก็คือเป็นเงินบาทไทย เราต้องเติมก่อนนะครับ ถึงจะโอนซื้อขายบิตคอยน์กันได้นะครับ ทำยังไงนะครับ ก็ไปที่เงินของฉันนะครับ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษมันก็จะเป็น my feed my feed นะครับ แล้วก็เงินฝากนะครับ ไปที่เงินฝากเรียกว่าเอา เอาง่ายๆนะครับ เราพูดเป็นเวอร์ชันไทยดีกว่านะครับ จะได้เข้าใจกันง่ายๆครับ ทุกคนก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับ เนี่ยเราจะเห็นตรงนี้ไหมครับ ตรงนี้ก็จะเป็นไทยบาทนะครับ ก็คือเลือกธนาคารที่จะฝากเงินเข้า ก็จะมีสองธนาคารด้วยกันนะครับ ก็จะมีกสิกรไทยกับกรุงไทยนะครับ อ่า ผมจะทำให้ดูเลยแล้วกันนะครับ ทุกคนจะได้ทำทำได้นะฮะ ผมสมมุติว่าผมจะฝากเงินเนี่ยอยู่ที่ประมาณ สามพันหกร้อย บาทนะครับ แล้วพิมพ์ไปเลย สามพันหกร้อย บาท แต่ ให้เราฝากเป็นจุดทศนิยมนะครับ เขาจะได้ตรวจสอบง่ายๆอาจจะใส่จุดศูนย์สามก็ได้นะครับ สามพันหกร้อยสาม สตางค์นั่นเองนะครับ ก็คลิกที่สร้างรายการฝากทันทีเลยนะครับ คลิกเข้าไป อ่า เนี่ย เอฟ ซี ก็คือได้เกิดขึ้นแล้ว ก็คือเราได้ทำการฝาก สามพันหกร้อย บาท แต่ไม่ใช่ว่าเงินจะเข้านะครับ อันนี้เงินต้นผมมีอยู่แล้ว เราต้องไปโอนก่อนนะครับ โอนแล้วก็รอ confirm นั่นเอง เราก็มาดูตรงนี้นะครับ เนี่ยเลือกธนาคารเลยนะครับ ก็ เราก็ copy หรือว่าถ้าใครใช้ อะไรอ่ะ ใช้ธนาคารออนไลน์ผ่านเน็ต อะไรต่างๆอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะทำได้ง่ายและอนุมัติเร็วด้วย ผมผมโอนในคอมนะครับ ผมจะโอน ผ่านแอป อะไรอ่ะ K-Mobile Banking ก็ได้ หรือว่า เอส ซี บี ก็ได้ แต่ผมจะเป็น เอส ซี บี นะครับเออ แล้วก็ดูก็โอนไปนะครับถ้าเราเป็นกสิกรก็ดีนะครับไม่ต้องเสียธรรมเนียม นะครับเนี่ยก็ก็อ่านดูนะครับที่สำคัญคุณโอนไม่ใช่นั้นนะครับ เราเสร็จแล้วนะครับเราได้สลิปมาสมมุตินะเราได้สลิปมาเราก็มา ใส่ตรงนี้นะครับเลือกไฟล์เลย อ่าสลิปเราอันไหนล่ะนะครับ ก็เลือกไปนะครับอ่าสมมติ ผมจะทำให้ดูเฉยๆนะครับผมไม่ทำจริงนะครับแต่ว่ามันมันทำแบบนี้เป๊ะเลยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็จากนั้นก็เลือกไฟล์เสร็จแล้วเราก็มาเลือกที่ตรงนี้นะ การโอนผ่านธนาคารนะครับ การโอนผ่านธนาคารนี่นะครับ เพราะว่าเราถ้าอยู่ที่ว่าเราเราโอนแบบไหนนั่นเองอ่ะ ก็การโอนผ่านธนาคารก็เตอร์ธนาคารนะครับตอนนี้ถ้าเราจะฝากทางเคาน์เตอร์เราก็คลิกตรงนี้แต่ถ้าเราจะฝากเป็นเงินสดเราก็มาคลิกตรงนี้แต่ถ้าเราจะฝากแบบโอนผ่าน เค-Mobile หรือผ่านธนาคารนั่นเองนะครับเราก็มาคลิกตรงนี้ส่วนใหญ่จะโอนผ่านธนาคารกันนะครับ พอมันพอเสร็จแล้วก็ ตรวจสอบยอดเสร็จแล้วใช่ไหม ก็เราโอนตามจำนวนนี้ เสร็จแล้วเราก็มาคลิกการสร้างตรงนี้ แล้วก็จะมี เมลให้ยืนยันนะครับจะมีอีเมลให้ยืนยัน ว่าเราได้โอนไปจริงนะเออนะเดี๋ยวผมจะทำเปิดให้ดูเลย รอสักครู่นะครับ อ่ามันจะอยู่มันจะอยู่ เดี๋ยวนะอ่าแป๊บนึง นี่นะครับนี่คือรายการที่ผมโอนไป นะครับ อ่าผมยกเราสามารถกดแปลได้นะครับ นี่นะครับคุณรากรคุณได้ฝากเงินสามร้อยสิบห้าบาทและได้รับโอนไปยัง ไปยังบัญชีของท่านนะครับ อืมนี่ผมฝากไป ประมาณไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมาสองชั่วโมงเองนะครับ นี่คือมันก็จะให้เรายืนยันก่อน ก็จะมีเอ้ย จะมีมายืนยันตรงนี้ก่อนนะครับ นี่ อ่าไม่ใช่ดิ อ่าอย่างเงี้ย นะครับ จากนั้นพอเรายืนยันอะไรเสร็จแล้วนะครับ เราก็ ก็คือเงินก็มาอยู่ตรงนี้นะครับ เงินก็จะมาโชว์ เราก็มาดูตรงนี้ก็ได้นะครับ การแจ้งเตือนตรงนี้นะครับ เนี่ย อ่า เนี่ยดูตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้รายการที่ผมฝากไปอ่ะ ผมฝาก จะอยู่ที่ อ่า เท่าไหร่ ไหน อ่า ประมาณนั้นแหละนะครับ สามร้อยสี่ เอ ประมาณนี้มันมีค่าธรรมเนียมด้วยเนาะ นะครับ ก็ฝากไป ทีนี้หลังเสร็จสิ้นแล้วเรามีอยู่ตรงนี้เราเราได้เงินบาทไทยอยู่ในระบบเราจะมาซื้อกัน ซื้อเป็นบิตคอยน์นะครับ จากเงินบาทไทยเนี่ยที่เรามีอยู่เนี่ย ซื้อให้ได้เป็นแบบเงินแบบนี้ในบิตคอยน์ที่ผมเหลืออยู่ นะก็คือ บี ที ซี นั่นเอง แล้วก็กดไปนะครับ เราต้องสมมติเราจีแค่ สามพันหกร้อย บาทนะครับ เราก็ใส่ สามพันหกร้อย บาทไป ศูนย์จุดสาม ด้วยอ่ะ นี่คือราคาบิตคอยน์ตรงนี้เราสามารถเปลี่ยนแปลงได้ แต่ถ้าเราต้องการอย่าเปลี่ยนไปเยอะนะครับ เพราะว่าเราอาจจะนาน แต่นี่คือราคาแนะนำ นะครับ อันนี้ผมจะไม่ไม่สนใจนะทุกแล้วแต่ทุกคนนะครับ ว่าจะซื้อแบบไหน อันนี้คือบิตที่เราได้นะครับ เนี่ย สามพันหกร้อย ได้ได้ได้ประมาณนี้ นะครับ เพราะว่าตอนนี้บิตมันขึ้นนะครับ อ่า แล้วก็ทำการสั่งซื้อไป แต่ถ้าทุกคนใช้รหัส ความปลอดภัยแล้วก็ใส่ไปก่อนนะครับ แล้วก็กดสั่งซื้อ สั่งซื้อเสร็จปุ๊บ ถ้าเราอยู่ในราคานี้มันจะเข้าทันทีเลยนะครับ ถ้าเราไม่มีการเปลี่ยนแปลงนี้มันจะเข้าเลย มันจะไม่ได้มาอยู่ตรงนี้หรอก อ่า มันก็ไม่ได้มาอยู่ตรงนี้เลย เราก็จะได้เลย ได้ได้ตามจำนวนนี้ นะครับ โอเคนะครับ พอเข้าใจนะครับ หลังจากนั้นนะครับ ก็พอเราได้แล้วเราก็ ก็คือไปโอนให้กับสมาชิกที่อยู่ใน เอ็ม เอ็ม Global นั่นเองนะครับ อ่า เดี๋ยวผมจะทำให้เห็นภาพเลย เนี่ยครับ สมมุตินะครับ อันนี้สมมุตินะครับ ผมจะทำ อันนี้เฉพาะงาน เอ็ม เอ็ม นะครับ ไม่เกี่ยวกับเทรดเว็บ bx นะครับ ผมจะเชื่อมต่อกับอันนี้เลย สมมุติว่าเรามีรายชื่อเข้ามาแล้วนะครับ ให้เรากดตรงนี้ นะฮะ กดตรงนี้ พอเราเติมอะไรเสร็จแล้วใช่ไหมครับ เราก็ไปที่ อ่า มาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้ ยี่สิบ ยี่สิบ เหรียญนะครับ ยี่สิบเอ็ด ดอลลาร์ ก็คือเราต้องโอนไปจำนวนนี้ แล้วก็อันนี้คือหมายเลขที่ เอ่อ เลขที่บัญชีนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ มาเลย ก็ไปที่เงินของฉันนะครับ แล้วไปที่ถอนนะครับ แล้วไปที่บิตคอยน์นะครับ เราจะถอนบิตคอยน์ อ่า นี่คือ นี่ บี ที ซี ที่เราเติมไปเราจะได้นะครับ เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ใส่นะครับจำนวนเงิน นะครับ จำนวนเงินทำยังไงก็ไปใส่ตรงนี้เลย ไปใส่อ่า ก็เอาที่ตรงนี้นะครับ เนี่ย ก็คือเงินที่เราต้องโอนไปให้เขานั่นเองนะครับคือ Bitcoin ก็ copy ไปเลย นะ copy ไป ตรงนี้เราใส่เป็นคอมมาเป็นจุดนะครับลบคอมมาออกเป็นจุดอันนี้เงิน อันนี้จะเป็นบัญชีฮะเลขที่บัญชีเราก๊อปตรงนี้ไป ก็มาใส่ตรงนี้ ตรงนี้ผมจะสอนคร่าวๆนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วผมจะทำวิดีโออีกอันหนึ่งนะครับวิธีการ พี เอช นะครับ โอเค เราเราทีนี้เราก็กดถอนไปเลยแล้วก็เข้านะครับทีนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนดีกว่าเรื่อง เอ็ม แอล เอ็ม นะครับเราเอา bx ก่อนนะครับอ่ามากลับมาตรงนี้การค้าขายทีนี้สมมุติว่าเราขอรับบริจาคเรามีเงิน เรามีบิตคอยน์ตรงเนี้ยเราสามารถถามว่าถอนเป็นเงินไทยได้ยังไงนะครับมาดูกันนะครับไปที่ออเดอร์ขายนะครับก็คือออเดอร์ตรงนี้ ก็เหมือนกันนะครับเราก็นำบิตเนี่ยที่เรามีอยู่ นะครับ ก็ ใส่ไปเลยเราต้องการถอนเท่าไหร่บิตเรามีเท่าไหร่นะครับ อันนี้สมมุตินะครับผมได้ อยู่ที่สามสิบสามบาทนะครับหกสิบเก้าสตางค์นะครับ นี่อยู่ที่ว่าบิตขึ้นนะช่วงนี้บิตขึ้นนะครับราคากำลังดี นะครับก็ขายแบบนี้พอเราขายไปเราสามารถแก้ตรงนี้ได้นะครับ แก้ให้ถ้าแก้ให้ต่ำมันก็ยังโอเคนะครับถ้าแก้ให้สูงก็มันก็มาโชว์อยู่แถวนี้นะครับ แล้วคนซื้ออาจจะหลายวัน สองสาม วันก็ได้นะครับแต่ถ้าเราอยู่ราคาแนะนำเนี้ย ออเดอร์เราก็จะมาจะมาเป็นบาทไทยนะครับ พอเป็นบาทไทยเสร็จปุ๊บพอเราทำการสั่งซื้อนะครับเนี่ยทำการขายบิตคอยน์แล้วก็ซื้อเป็นเงินไทยเนาะ เงินไทยก็จะมาเข้าอยู่ที่ตรงนี้นะครับนึกภาพออกนะครับ พอเข้าแล้วเราต้องการถอนอ่าสมมุติแล้วกันยี่ยี่สิบบาทเนี่ยผมต้องการถอนเข้าบัญชีเนี่ยทำยังไงนะครับ ก็ว่าที่เงินของฉันเหมือนเดิมนะครับก็ไปที่ถอนเหมือนเดิมนะครับเพียงแต่ว่าเราไม่ต้องเปลี่ยนอะไรแล้วอันนี้เป็นเลือกสกุลเงินนะครับเราจะถอนเป็นเงินบาทไทยเข้าบัญชีธนาคารสมมุติว่าเรามี K-Bank มี เอส ซี บี เราก็ใส่ไปเลยนะครับจำนวนเงินเท่าไหร่นะครับยี่สิบบาทใช่ไหมครับเราจะถอนยี่สิบบาทแต่ตรงนี้มันจะมีค่าธรรมเนียมสามอ่า สามสิบบาทด้วยนะครับตรงนี้เราจะมีธนาคารเยอะแยะเลยนะครับกรุงเทพ อยุธยากสิกรกรุงไทยสยามอ่า เอส ซี บี แล้วก็ทหารไทย ยู โอ บี มีหมดเลยนะครับแล้วก็ใส่เลขที่บัญชีไปชื่อบัญชีแค่นี้เองกดถอนครับ ถ้าจริงๆแล้วถ้าจะให้ผมที่ถอนมานะครับไม่เกินหนึ่งชั่วโมงนะครับสามสิบนาทีบางทีเข้าเลยนะครับอยู่ที่ว่าเราถอนตอนไหนถ้าถอนกลางคืนเราอาจจะมาจะเข้าเช้าครับตรงนี้พอพอเข้าใจทุกคนนะครับ โอเค ทีนี้เรามาเรียนรู้เรื่อง บิตคอยน์กันแล้วนะครับแต่ว่าผมจะไม่สอนเรื่องเทรดนะผมจะสอนเรื่องแค่การซื้อขายแล้วก็โอนเงินให้สมาชิกใน เอ็ม เอ็ม เฉยๆนะครับผมจะไม่สอนว่าเออเราจะทำยังไงให้ เพิ่มมูลค่าในเว็บ Bitcoin เราจะเทรดยังไงเนี่ยผมจะไม่บอกนะครับ โอเคนะครับสำหรับวิดีโอนี้นะครับ สำหรับการ ซื้อขาย Bitcoin การฝากเงินเข้าหรือว่าการถอนออกเป็นเงินไทยเนี่ยทุกคนก็จะได้รู้แล้วนะครับ ผมก็ขอจบการนำเสนอที่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ